เริ่มได้เลยนะคะ
พี่โฟ
อยากให้พูดถึงคอนเสิร์ตนี้ก่อน
ชื่อยาวมาก
ชื่อคอนเสิร์ตคือ
ใช่ใช่คอนเสิร์ตยาวมากเลยครับ
ใครใครพร้อมที่
จะเอ่ยชื่อคอนเสิร์ตนี้ที่ถูกต้อง
ว้า น่าจะเป็นพี่ชัดฮะ
มาเลยพี่ทัศน์พร้อมมากตอนเนี้ย ถ้าผ่านไปลองนะ
Bodyslam Everybody Power
ไม่มีเอ๊ะ
ไม่ใช่มี ไม่มี everybody
Everybody ครั้งที่แล้ว จริงนะ
เอาละ
Body Slam Power of the B-Side ความฝันกับจักรวาล with the Orchestra ครับ
นี่
โอ้ยไม่หันไปอ่านเลย
หนึ่งลมหายใจพอดี
ทั้งที่เป็นคนคิดเองนะ แต่ว่ามันด้วยความแบบเราอยากอธิบายให้มันครบในชื่อเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไม่ต้องอธิบายแบบ
ค่ะ
ยืดยาวอะไรเงี้ยก็อาจจะชื่อยาวนิดนึงครับครับ
การกลับมาของ The B-Side คอนเสิร์ตครั้งนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงคะพี่
ก็อย่างที่เล่าบนเวทีเนาะก็เราผมทำมูลที่9คนละ9แล้วก็หาทุนให้น้องๆทุกปี ปีที่แล้วเราก็จัด B-Side ครั้งแรกไปแล้ว ก็เลยคิดว่าอยากเอาปีเนี้ยอยากเอา B-Side ครั้งแรกที่เราเล่นแค่500คนต่อรอบเนี่ยเอามาขยายความมีหลายๆคนที่อยากจะดู B-Side แต่แบบเนื่องด้วยครั้งที่แล้วมันแค่มันน้อยใช่ขนาดเพิ่มจาก2รอบเป็น5รอบแล้วก็ยังมีคนพลาดอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่า
ใช่
คอนเซ็ปต์ B-Side ก็ยังคนก็อยากน่าจะอยาก มาดูอีกเราเองก็อยากเล่นเพลงที่ไม่ค่อยได้เล่นเพราะเราทัวร์ทั้งปีอย่างเงี้ย ก็เล่นยาพิษซ้ำๆอะไรเงี้ย ก็เราก็อยากเล่นเพลงอื่นด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำ B-Side ทีแล้วก็ขยายความให้มันใหญ่ขึ้นทั้งในเรื่องของดนตรีเรื่องของไซส์ของ
เกล
hall
ค่ะ
แล้วก็ไซส์ของคนดูที่จะมาครับ
เพิ่มเป็น10เท่าตัวเหมือนกันนะ
ใช่ครั้งที่แล้ว500คนครั้งนี้ hall ที่ One Bangkok นี่ 5,000 ครับประมาณ10
ในความหมายของ B-Side ปีครั้งนู้นกับครั้งนี้เหมือนแตกต่างกันด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับคือครั้งที่แล้วเราเล่น B-Side เป็น เพลงที่แบบ
ฟังยากหาฟังยาก
หาฟังยากแล้วก็ฟังยากอย่างที่พี่ฟิก บอกก็คือเราไม่ค่อยได้เล่นแล้วก็
แกะยาก
แกะยากเพราะบางเพลงที่เราเล่นครั้งที่แล้วคือเป็นแบบครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันแบบบางเพลงอัดเสียงเสร็จไปแล้วก็
ไม่เคยได้ร้องอีกเลย
ไม่ได้มีโอกาสได้เล่นบนเวทีจริงเลยก็แบบกลับไปฟังเพลงตัวเองผมเองก็ต้องกลับไปท่องเนื้อเพลงเก่าๆอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเหมือนหนึ่งห้องซ้อมที่ดีของเราที่ได้กลับไปย้อนทวนเพลงตัวเองด้วย ก็แต่ครั้งเนี้ย มันก็จะมีเพลงที่เป็นแบบนั้นแหละเพลง B-side ที่ทุกคนที่เราอยากจะเล่นอยากฟังเพลงที่หาฟังยากจริงๆแต่ว่าเราอยากเนื่องด้วยครั้งนี้เรามีออเคสตรา เราก็เลยอยากจะได้ยินเพลงที่ เป็นเพลง อย่างแสงสุดท้ายชีวิตยังคงสวยงามหรือยาพิษเนี่ย ถูกขยายความ หรือความฝันกับจักรวาลอย่างเงี้ยถูกขยายความเติมเสียงออเคสตราเข้าไปมีพี่ๆวงออเคสตราอีก หลายสิบชีวิตมาช่วยกันบรรเลงในเพลงเดียวกันเพลงฮิตที่ทุกคน ชอบมันอยู่แล้วแสงสุดท้ายยาพิษเนี่ย พามันเดินทางไปอีกที่หนึ่งผมว่าตรงเนี้ยมันเป็น สิ่งที่เราอยากจะได้ยินแล้วก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากสำหรับเรา
ทำไมถึงเลือกเอา The Orchestra เข้ามาด้วยเป็นอีกหนึ่งพระเอกของงานเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ผมว่ามันเป็นสิ่งที่จะมาช่วยเติมเต็มเนาะในแง่ของดนตรีอ่ะมัน คือเราทำคอนเสิร์ตกันมาแบบ ทั้ง ใหญ่เล็กกลางเล็กมากใหญ่มาก with นู่น with นี่ guest นู่น guest นี่อะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเราเคยทำออร์เคสตราทีหนึ่งเมื่อ10กว่าปีที่แล้ว10กว่าปีประมาณ10 ปีไหมพี่อาจจะ
แสดง
ประมาณ เกิน 10
เป็น 10เกิน10
เกิน10ไหม
พี่ว่าเกิน10
แล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอยากทำออร์เคสตราอีกเราคิดถึงมันแล้วก็แบบ จากครั้งนั้นเราก็มีอัลบั้มเพิ่มมาอีกสองสามอัลบั้มแล้วก็มีเพลงที่แบบ มัน ไม่รู้ใช้คำว่าควรค่าหรือเปล่านะแบบ น่าจะถูกเติมเต็มกับออร์เคสตราแบบ มันน่าสนใจอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเอองั้นเอาคอนเซ็ปต์ออร์เคสตรากลับมาทำอีกทีน่าจะ ดีครับ
ในคอนเสิร์ตนี้นอกจากออร์เคสตราแล้ว guest รับเชิญก็ค่อนข้างแปลกใหม่สำหรับอีเหมือนกัน
ใช่หลายคนแบบ เอ๊ะยังไง
ใช่ใช่ใช่
เคมีนี้มายังไงอะไรอย่างเงี้ย
ให้พี่ชาเล่าให้ฟัง
อ๋อเปล่าครับไม่ได้
พี่ชัดเลือกเหรอคะยังไงคะ
ใช่ไหมคะ
ทางทีมงานครับทีมงานเลือก
หลายคนอยากสงสัยทำไมถึงเป็นน้องพีกับ 4EVE เนี่ย ใช่ค่ะ
จริงๆเราอยากได้ความ สดชื่น
โอ้สดชื่น
สดชื่นสดชื่นสดใสแล้วก็แบบ
แรง
เรา คือเราเลือกที่จะบอกไปเลยเพราะว่าเราอยากให้แบบมัน ไม่ต้องไปแบบเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยแล้วเราเองก็แบบรู้สึกว่าแบบ คือทุกคนได้ยินหรือเราเองอะ พอประกาศชื่อ guest ไปเขาก็จะเดาว่าแบบเป็นเพลงนู้นเพลงนี้มันจะต้องออกแบบนี้ ผิดหมดเลยฮะคือแบบมันจะเป็นแบบ อีกแบบหนึ่งที่ทุกคนจะต้องแบบตื่นเต้นกับมันได้อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าประกาศไปเรียกความสดชื่นให้กับทุกคนรวมถึงตัววงด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไปเจอตรงนู้นก็ว้าวเพิ่มขึ้นอีกอะไรเงี้ยครับ ครับ
โทนดนตรีโทนสีคอนเสิร์ตมันจะเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนแน่ๆครับ เพราะว่าเท่าที่ฟังอาจารย์ณรงค์ทำ demo มาให้พวกเราอ่ะ คือมันเป็นออร์เคสตราที่มันถูกเขียนโน้ตใหม่หมดเลย แม้กระทั่งเพลงที่มีออร์เคสตราเดิมอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
ก็ไม่ได้ใช้โน้ตเก่า ใช้โน้ตใหม่หมดเลย แล้วเป็นคอนเซ็ปต์ที่ตูนบอกก็คือเนี่ย ความฝันกับจักรวาลก็คืออาจารย์ณรงค์เขาตั้งใจที่จะเขียน เพื่อพาวง bodyslam ไปสู่อีกจักรวาลหนึ่ง มันก็จะเป็นโน้ตที่แตกต่างกันทุกเพลง แตกต่างจากเดิม แล้วก็เป็นเขียนขึ้นใหม่ด้วย เพลงไหนที่มันไม่มีก็ถูกเขียนขึ้นใหม่ในแบบ ความฝันกับจักรวาลซึ่งมันทะลุมิติมากครับ
แต่ขอ
แล้วในส่วน พี่อมก่อน
อนุญาตเสริมนิดนึงครับ ก็บางคนอาจจะคิดว่าแบบออเคสตราเป็นเรื่องที่ เกินไกลเอื้อฟังยากใช่ไหมครับ แต่ว่าเนี้ยเราสามารถสนุกผมคิดเท่าที่ได้ฟังมานะครับ ได้ที่ได้ฟังที่อาจารย์ณรงค์เขียนมา มันสนุก แล้วก็มีความหวือหวา แล้วก็มีความผมว่ามันมีเสน่ห์มากนะครับไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิดไม่ได้ฟังยากอย่างที่ทุกคนคิดเราสามารถสนุกไปกับ sound ใหม่ ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในคอนเสิร์ตได้เลยครับ
sound ที่ทางออเคสตราทำมาคือเปลี่ยน sound ของ bodyslam ในเพลงต่าง
ผมว่าเปลี่ยน mood บ้างนิดหน่อย แต่ว่าในความเป็น bodyslam เราก็ยังอยู่ครับคือเหมือนกับเราเดินเรามาข้างๆกัน วงออเคสตราจะไม่ใช่แค่วง support นึกออกไหมครับจะไม่ใช่แค่ support พวกเราแล้วแต่เพื่อไปพร้อมๆกันกับเราเป็นโชว์ด้วยกันโชว์หนึ่งเลยครับ
อย่าง list เพลงก็คือ30กว่าเพลงแล้ว
ใช่ฮะณตอนนี้ 30 กว่าแล้วครับ ไม่รู้จะตัดออกยังไงแล้ว
ตัดหรือเพิ่มคะ
มันน่าจะมีแต่เพิ่มนะตัดไม่ลงจริงๆนะตัดไม่ลงตัดยังไงให้เพิ่มขึ้นจริงๆครับใช่นั่งตัดยิ่งเพิ่มครับ
อย่างนี้เราต้องยิ่งฟิตต้องอะไรมากขึ้นไหมคะทั้งดนตรีด้วยเสียงร้องด้วยอย่างเงี้ย3 รอบเลยนะคะพี่
ก็ถ้าสมมติผมแชร์ส่วนตัวนะในร้องนะครั้งที่แล้ว B-side 5รอบ รอบละประมาณ 29 30 เพลง ก็รอดผมคิดว่าโอเคครั้งนี้ ผ่านไปแล้วแล้วนั้นตรงนั้น5วันติดเลยผมก็เลยคิดว่าครั้งนี้3วันแล้วก็30นิดๆก็น่าจะรอดอะไรเงี้ยแต่พี่ดูไม่แน่ใจ
นี่ดูหู
ไม่ครับพร้อม ไม่นอกจากเรื่องดนตรีแล้วมันเป็นเรื่องสิ่งสำคัญมากคือสุขภาพของเราแล้วด้วยเรื่องอายุที่มันเพิ่มขึ้นใช่แต่ผมมั่นใจว่าพวกเราตอนนี้สดมากฟิตมากครับ
พรุ่งนี้ก็ขึ้นได้เลย
ก็
ขอซ้อมนิดนึง
รอบนึงครับผม
พี่ชัดนะคะ
ครับ
ๆฟิตไหมคะฟิตไหมช่วงนี้ฟิตไหมคะ
ครับ
เพิ่งแต่งงานก็จะฟิต ฟิตผมการันตี ฟิตแน่ๆ
คอนเสิร์ตวันนี้ยังไปมีการเป็นรายได้ที่จะช่วยกับอะไรยังไงด้วย
ครับก้าวเพื่อน้องปีที่5ครับคืออย่างที่บอกเราทำมา4ปีแล้วเราก็ช่วยน้องๆส่งน้องๆเรียนได้200กว่าคนก็ปีนี้ก็ จะส่งเป็นปีที่5ก้าวเพื่อน้องปีที่5ก็เราทำกิจกรรมหนึ่งไปแล้วก็คือวิ่งที่อยุธยา 21K ก็แล้วก็อันนี้จะเป็นกิจกรรมของสุดท้ายของปีของมูลนิธิที่จะรวบรวมเงินทุกบาทจาก การขายตั๋วครั้งนี้ส่งต่อให้น้อง ก็เดี๋ยวมาสรุปยอดกันว่าจะ โซเอามันจะได้น้องกี่คนในปีนี้ที่เราจะช่วยได้
แต่ความตั้งใจความตั้งใจของจะมีน้องที่ได้รับประมาณนี้
ก็เยอะที่สุดเท่าที่คืออย่างที่เราบอกกันบนเวทีคือน้องคนหนึ่งเนี่ยเราใช้เงินก็200,000 กว่าอะไรเงี้ยต่อ3 ปีอะไรเงี้ยก็ พยายามที่จะทำแบบเนี้ยให้ได้ทุกๆปีก็ ทำกิจกรรมที่คิดว่าน่าจะ ก่อให้เกิดปลายทางที่มันมีประสิทธิภาพเนี่ยช่วยน้องได้เยอะที่สุดก็ ถ้าตราบใดที่ยังมีแรงก็อยากทำทุกปีครับปีหนึ่งอาจจะมากบ้างน้อยบ้างแต่ว่าก็ครั้งนี้ก็เป็น B-side ที่ผมคิดว่าก็น่าจะได้น้องๆเยอะพอสมควรครับ คิดว่าและหวังว่า
แฟนๆสงสัยว่าถ้า3 รอบโซเอาจะมีเพิ่ม
เมื่อกี้ก็ยังถามบนเวทีอยู่ ก็เลยหันมองพี่ยอดครับถ้าพี่ยอดไหวผมก็ไหว
ก็แต่เมื่อคราวที่แล้ว5 รอบ นี่แค่3 รอบชิว
ก็ถ้าเพื่อนไหวผมก็ไหวครับ
เพื่อนพี่นี่คือ เพื่อน
หน้ากันละ
ก็ ใจก็เดี๋ยวลองดูก่อนว่า3 รอบจะโซเอาหรือเปล่าก็ถ้าโซเอาก็เดี๋ยวเราลองมาคุยกันฮะอะไรนะ
ป่าบอกว่าสัก1 อาทิตย์
ในงานที่โซเอานะ ก็ดีครับได้หมดเลย
เพราะว่าเราซ้อมกันมาแล้วครับใช่ก็เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าวันที่2จะเป็นยังไง
ครับ
ก็ให้ฝากสักนิดนึงว่าเดี๋ยวจะขายบัตรอาทิตย์นี้แล้ว
เรื่องฝากเรื่องรายละเอียดต้องถามให้พ่อใหญ่ครับ
รายละเอียดนี่คนนี้เลย
ทำไมเขาโยนกันเก่งชื่อคอนเสิร์ตทำไมเขาโยนกันเก่งจังเลย
จองบัตรได้วันที่2นะครับ2 มีนาคมนะครับก็ฝากไปด้วยครับ
ทุกช่องทางไหนบ้าง
ทาง All Ticket นะครับ
ตั้งแต่
เซเว่นหรือเซเว่นอีเลฟเว่น
10 โมงเช้า
10 โมงเช้าเป็นต้นไปแล้วก็รอบการแสดงวันที่4 5 6 เมษายนนะครับ
บัตรราคาเริ่มต้นตั้งแต่
2,500 ไปจนถึง 6,500 นะครับ
เมื่อกี้อยากขอเสริมนิดนึงบัตร 6,500 ที่เป็น VVIP ก็คือที่เล่าบนเวที ก็คือจะมีสิทธิ์ได้นอกจากได้ของที่ระลึกหลาย ๆ อย่างแล้วก็จะได้เข้ามาดู sound check ด้วยก็คือ bodyslam นั้นไม่เคยเปิดเผยตัวเองมาก่อนที่จะโชว์มาก่อน
เกาหลีนะคะเนี่ย
ระบบเกาหลีใช่ระบบแบบครับเราก็คิดว่า ผมว่าน่าจะมีคนที่อยากดูว่าเราทำอะไรกันแบบก่อนขึ้นเวทีบ้างพี่ชัดซ้อมยังไง พี่ปิ๊ด setting ยังไงพี่ยอดอะไรยังไงพี่โอมมีอะไรผมว่า ก็เป็นครั้งแรกที่เราทำแบบนี้ด้วยแล้วก็คือบัตร 6,500 เนี่ยก็จะมีประมาณ1,000 กว่าใบ ทุกคนก็จะได้สิทธิ์นี้เดียวกันก็จะได้เข้ามาดู sound check ก่อน ด้วยครับ
มีแค่จำนวนพันกว่าใบเท่านั้น
ใช่ใช่ครับใช่
ต้องไปเก็บเสียงได้ว่า มี เวลา sound check ยังไง
แล้วส่วนไหนเกาหลีก็จะแบบว่าโชว์กล้ามกันมาเลย
ก็ทำยังไงบ้างฮะ
เดินมาได้
เดี๋ยวต้องไปเรียนรู้ก่อนเดี๋ยวต้องไปเรียนรู้ก่อนนี่โชว์กล้ามของคนนี้ ไม่แต่งเต็มใช่ไหมครับ
หน้าสดหน้าสด
นี่ก็สดแล้วนะ
หน้าสด
มันมีสดกว่านี้อีกเหรอ
ไม่มีสดกว่านี้ไหม
ไม่มันจะไม่น่าดูสิครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากพี่